เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ดินน้ำลมไฟ เป็นธรรมะ ที่สำคัญมาก ถ้าเรามองเห็นดินเห็นน้ำเห็นลมเห็นไฟ นั่นแสดงว่าเราเข้าใจ ธรรมะ เดี๋ยวนี้คนหากินกับดิน คนหากินกับน้ำคนหากินกับลม คนหากินกับไฟเยอะแยะมากมาย โซลาร์เซลล์ ก็หากินกับไฟคือแสงแดด ลม ก็เป็นโซลาร์เซลล์ได้พลังงาน ที่เกิดจากลมพลังงานที่เกิดจากแดดจากแสงจากความร้อน ถือว่าเป็นธาตุไฟธาตุลม ธาตุน้ำก็เช่นเดียวกันพลังงานทั้งหมดเกิดจากน้ำเช่นเราสร้างเขื่อน แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยผลิตกระแสไฟ ดินก็เช่นเดียวกัน เป็นที่อยู่อาศัยปลูก ข้าวปลาอาหาร พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆผลไม้รากไม้ ที่เรากินอาศัยที่อยู่อาศัยต้นไม้ใหญ่ ล้วนแล้วแต่เกิดจากดินทั้งสิ้น ดิน ให้คุณแก่เราเพราะดินมีลักษณะที่สำคัญมากคือไม่ไหวไม่หวั่นไหว ถ้าดินไหวเมื่อไหร่ เราจะรู้ว่าสัตว์น้อยใหญ่จะตาย ตายกันอย่างระเนระนาด ดินไหวอยู่ใต้ท้องทะเลก็จะกลายเป็นสึนามิ ดินเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์เต็มไปด้วยเพชรนิลจินดา ดิน เปลี่ยนโทษให้เป็นคุณ เรา เทข้าวของที่สกปรกโสโครกลงไปในดิน ดินจะแปลงให้เป็นปุ๋ย สามารถที่จะกรองสิ่งสกปรกโสโครกให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ เช่นเวลาที่เราขุดหลุม ทำเป็นที่ท่อ ทิ้งอุจจาระปัสสาวะ เมื่อเราขับถ่ายลงไปแล้วดินก็จะกรอง ถ้าหากว่าเราไปขุดบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆเราก็จะได้น้ำสะอาดเหมือนกัน จะไม่มีน้ำสกปรกเข้าไปถึงบ่อของเราเพราะดิน จะกรองสิ่งสกปรกโสโครกเปลี่ยนโทษให้เป็นคุณแม้แต่ ในสมัยโบราณเนี่ยไม่มียา ถูกงูกัดเขาก็เอาฝังดินเอาคนเนี่ยฝังดินก่อน เพื่อให้ดินดูด พิษงูออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้น ดินน้ำลมไฟเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตของเราอย่าง ประมาณการไม่ได้ ผู้ใดก็ตาม รักดิน ก็จะหาประโยชน์ได้จากดิน มองเห็นดินมีคุณค่าปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าวปลาต่างๆลงบนดินแล้วก็เลี้ยงชีวิตได้ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นคุณค่าของดิน ของน้ำของลมของไฟ เราก็จะปล่อยทิ้งฝนตกลงมาจากฟ้าเราก็ปล่อยทิ้งแดด เต็มหลังคาบ้านเราเราก็ปล่อยทิ้ง ลมตึงตึงเราก็ปล่อยทิ้ง เราไม่ได้สนใจเลยว่ามันคือ ธรรมชาติ มันคือสิ่งที่เทพยดาอารักษ์ ส่งมาให้เรา ผู้ใดก็ตาม ยังบ่นว่ายากจนลำบากยากจนข้นแค้น แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีบ้านที่อยู่อาศัย ขอให้นึกถึงแต่ว่า ท่านเข้าใจดินหรือยังเข้าใจน้ำเข้าใจลมไฟที่มีอยู่หรือยังแสงแดดท่านเข้าใจหรือยัง ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่มีคำว่ายากจน ถ้าเราสร้างผลประโยชน์จากธรรมชาติได้ โดยไม่ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะให้ผลประโยชน์แก่เราเพราะว่า ธรรมชาติมีเทพยดาอารักษ์ปกปักรักษาทั้งดินน้ำลมไฟ มีเทพผู้มีศักย์ใหญ่ปกปักรักษาเช่นเดียวกันขอเจริญพร